จวด สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ <laughs> เอ้า FC รอดูอยู่ อะ โด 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 โดม่วนแฮง แม่น้อยสิหว่านแห บักโดม่วนแฮง โดม่วนแฮงค่ะ กระดิกหางดิกติก
หว่านแหมันได้ง่ายโพด พ่อจิตา
<laughs> เอื้อยเพิ่นหัวขวัญ อันเห็นแม่น้อยในคลิปหว่านแหนะคะ ป้าดา ป้าดาเบิ่งอยู่บ้าน เบิ่งอยู่สกลนครนะคะ ตอนนั้น
จอบบอนนี้ จอบบอนนี้
พออาชิตะไปไล่ปลาตรงนี้ ในง่าขาม ในง่าขาม
มันต้องเป็นกลุ่มเลย
พู้นน่ะ
หว่านแตกขนาดเลยเบิ่งดิล่ะ
สุดยอดบ่ โดกระดิกหางดิกดิก
รุ่นนี้บ่มีงมครับ
อุ๊ย ติดเด้อ ติดเด้อ สิบอกให้
นั่น
ปานวันจันทร์ละ
เอาใส่วิชาแบบหาปลาแบบบ่เปื้อนบ่เปียกเพิ่นก็ได้
นั่น นั่น เห็นบ่นั่น
โอ้ ปลาใหญ่ เอาเบิ่ง
ถ้าแม่นกบนี่ข่อยแล่นเลยเด้นี่
<laughs> หว่านแหติดกบ หว่านแหติดกบ
ต้มข้างหม้อไว้ ข้างหม้อไว้
อยากอยู่บ้าน เพราะว่าทักหาบ่ตอบ ทักหา
คือแหอยู่นึงไปไสล่ะ
หมอนอิง หมอนอิงว่า
กบตัวน่ะ
กบใหญ่
ว้าว
มันหลุดลงไปหลายโตอยู่นี่ บ่เข้าเข้า
เอาบ่เนี่ย เอาเลยบ่ รถจันทร์ตระกูลเดียวกับหวายนะ
โดสนใจใหญ่เลย
ไม่ไปหา
อาจารย์เน่าอยู่ไหน อาจารย์เน่าว่าไง
คืดยากตอนปลดนี่ล่ะ <laughs> ไผก็ได้มาปลดซอยแหน่ ไผก็ได้มาปลดซอยแหน่
เอาไปลาบ
กะตกๆ หยุดๆ นะคะ ฝน ตกๆ หยุดๆ โอ้ บัดเพิ่นต้มนะ บัดเพิ่นต้มนะ <laughs> บัดเพิ่นต้ม
อาจารย์เน่าจะเล่าให้ฟัง
<laughs>
จังได๋สิแต่งแล้วมันสิเก่า
รถแบบบ่เบือน
ลงสระ ตึกไหม กำลังม่วนกำลังม่วน
คือว่าแตกงามเลยวะ
พ่ออาชิตา นะคะพ่ออาชิตาก็ยังอยู่นะคะ
แล้วบ่แหเปลี่ยนแล้วถ้าเป็นเฮาได้บาด
บรรยากาศอยู่บ้านนะคะ ทีมงานจากสาวน้อย ทีมงานจากสาวหน่อย
ตัวหน่อยตัวหน่อย
ตัวน้อย
ซื้อหยังก็บ่ฮู้ป้านางบ่รู้จักเขาดอก บ่รู้เขาเป็นไผนะคะ
น้อย อาราน้อย
บ่
ทำบาปบ่ลง
พ่ออาชิตา
คนสร้างงานครับ
อะไรมาแต่ใส่นี่
แล้วมาแต่ งานเหมือนขึ้นอยู่กันท่าล่มค่ะ ไปงานกันท่าล่ม
ซื้อหยังก็ อ๋อ
การท่ารักการท่า
ถ้ารักอยู่ข้างบน
การท่าล่มเนาะอยู่เลย อยู่แถวอุบลไหม
กันทล่ม
ไปเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่เนี่ยจะไปเที่ยว
เที่ยวเพื่อน
เที่ยวเพื่อ
ว่าก็ได้ เขาคือไปเชียงใหม่เชียงรายเชียง อย่าหลายเหลือเว้ย
บ่โหดด้วยไอ้โหดเนี่ย
นายพลอยที่ตาจะหลอกข่อยบ้านจะมาเก็บรอยข่อยได้
อ้าวหานั่นหานี่ มากันวาน วาน วาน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  วาน โดดเลยโดดเลย
เดี๋ยวก็มาอีกค่ะฝน ซาซาหน่อย แต่ฟ้ายังไม่เปิดเดี๋ยวก็ตกอีกบ่ต้องห่วงหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ตกอีก บ่ได้ลงค่ะบ่ได้ลง หว่านซื่อๆ
โอ้ยเราลองมึงดูอีพอ
แต่ตรงเนี้ยน่ากลัวแล้วค่ะ
สามารถ
เอาจริงๆเลยค่ะ พื้นตรงนี้เอียงแล้วค่ะ
เกี่ยวนี่เดี๋ยวยาวออกให้นี่
เอียงเลยค่ะ เป็นตะสุดแห่งไหม เอามันเอียงอะ เพิ่งสังเกตเลยค่ะ เอาพื้นเอียงไหม เอาพื้นก็เอียงไหม ข้างบ้านนะคะ เอาให้ดูค่ะ เอาให้ดูบรรยากาศ
ว่านปลาเด็กปลาเงาะ
<laughs> ปลาเงาะ มีเปลือกเงาะ
มานำเลย
นั่นตอนปลดบ่มีผู้ใดยืนซุมเบิ่งไง ตอนหว่านคนเบิ่งหลายหลาย พื้นเอียงค่ะ ข้างบ้านนะคะ ที่มันเป็นโพรงด้านข้างนะคะ เป็นโพรงเข้าไปนะคะ นั่นนั่น
เยี่ยมมองมอง ท้องกระป๋องเขากินเนื้อดิบ อมมาลมมาต่อย หลายแท้
กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางด้วยนะคะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ป้าวัน ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ค่ะ แล้วก็ บ่าวโทน บางโมเป็นมวยดอก
อาบน้ำ อาบน้ำ
<laughs> น้อยว่าอาบน้ำสุกบักโดลงน้ำ <laughs> บักโด <laughs> ไปหาก็ต้องสะบัดไง คือถ้าตัวเปียกก็ต้องสะบัดไง เหมือนดุกดิกอะนะคะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้ทีมหลังบ้านนำเด้อค่ะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูเรื่อยๆ ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณ FC ท่านเก่าท่านเดิม คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจทุกวันนะคะ แล้วก็
มีแต่ยูทูบเบอร์ โอ้ย
นี่อาจารย์สอนอีหล่าร้องอีหล่ารำนี่ล่ะ ย่าเพ็งค่ะ ย่าเพ็ง
ยังมันเออได้อยู่
ย่าเพ็ง เออจังได๋อีหล่า เออจังได๋
เออ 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 สอนลำเพลินเพิ่น
สอนลำเพลินอีหล่านะคะ
สอนลำเพลิน เขาจะผู้ใดเนาะสอน
ขอท่อนหนึ่งนะก่อน เออ เออ เออ
นะ เออ อยู่ทางหน้า
ขอท่อนหนึ่งก่อน ซั่น
ฟังลำเพลิน เออ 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 ออ นี่แหละ ตัวนี้แหละ
สุดยอด
แม่ค้า เออ นี่แหละ ท่านใด
เออ ได้ยัง อุ๋งอิ๋ง ต้องหยิก หยิก หยิกจังซี่
สวงก่อนจัง
หยิกสวงจังซี่ เออ จังซี่นะ ค่ะ ฮักกันค่ะ ฮักกัน ยาเพลง น่ารักค่ะ น่ารัก อีหล่า เจริญรอยตามให้ได้ รับรอง เป็นบ่ธรรมดานะคะ นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ ยังบ่เอาบัง บ่เอาบังบ่ สวัสดีค่ะ